พิเศษ เปิดบัญชีกับ Pi เอ แปด ทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่นเรทพิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธ์ไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้า Pi เอ แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
คือผมมาโชคดีตรงที่ว่าไอตอนที่ผมเข้าตลาดมาตอนนั้นน่ะมันไม่แบบไม่ได้มีทุนมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ศึกษามามากกว่าแล้วก็ ไอเรื่องไอที่ผม มีครั้งหนึ่งผมเล่าตอนเอ่อตอนตอนหม่อมอุ๋ยร้อยจุดดีกว่าอืมหม่อมอุ๋ยร้อยจุดคือช่วงนี้ครับปีสองพันหกลองลองไป
อืม ๆ อา
ลองไปดูนะครับหม่อมหม่อมอุ๋ยร้อยจุดคือเนี่ยปีปีเนี้ย เดือนธันวา ผมจำมันไม่ได้นะนั้นวัน
อืม
แต่วันนั้นเนี่ยโหเป็นวันที่ circuit breaker เนี่ย
หนัก
น่ากลัว
หนักมาก
น่ากลัวน่ากลัวกว่าโคน่ากลัวกว่าวันนี้ตอนเมื่อห้าปีที่แล้วตอนโควิดอีกน่ากลัวกว่าเยอะคือผมกล้าพูดเลยใครผ่าน
อืม
ใครผ่านเอ่อหม่อมอุ๋ยร้อยจุดได้ตอนวันนั้นนะโหน่ากลัวมากคือมันเป็น capital control เนาะ เอ่อในวันนั้นน่ะแล้วแบบทุกคน
อืม
ไม่รู้มาก่อนว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยจะทำ capital control เสร็จปุ๊บ ฝรั่งก็ขาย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 ทุกคนขายหุ้น พื้นพื้นฐานดี ขายหมดฟลอร์กันแบบ หมดอ่าผมยกตัวอย่างหุ้นสมัยก่อน True อย่างเงี้ยฟลอร์ โหหุ้น True ฟลอร์นี่เรื่องใหญ่นะอมตะฟลอร์กรุงไทยแบงก์ฟลอร์อะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าผมจำประมาณคร่าวๆได้ประมาณนี้แต่แบงก์หลายตัวฟลอร์หุ้นหลายๆตัวฟลอร์หมดโหแล้วแบบน่ากลัวมาก เอ่อ แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยทางแบงก์ก็ก็ก็แบงก์ชาติก็เรียกทางผู้บริหารโบกออกไปว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะแล้วมันสุดท้ายมันจะเสียหายวันรุ่งขึ้นแบงก์ชาติก็กลับลำอ่าหุ้นก็เด้งกลับขึ้นมาอ่ะอันนี้ก็รอดตัวไปแต่แค่เล่าให้ฟังครับว่ามันความน่ากลัวเนี่ย มันตลาดตลาดว่าพอเวลาตลาดมันมันเป็นตลาด ขาลงเนี่ยเอ่อเมื่อยิ่งนักลงทุนหลายๆท่านไม่เคยเจอเนี่ยมัน มันมันซึมลึกอะนะมันมันมันเหมือนขายอย่างเงี้ยแบบ ซื้อถูกแล้วนะหุ้นบางตัวมัน ลงมาครึ่งหนึ่งอ่ะผมยกตัวอย่างหุ้นขาเนี้ยอ่ะหุ้นที่วายุภักษ์เพิ่งซื้อ หุ้นพื้นฐานดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างหุ้นตัวหนึ่งอ่ะมันอ่ะหุ้นตัวเนี้ย
ครับ
พื้นฐานดีไหมดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีเนี่ย แต่ซื้อแต่ซื้อตอนเดือนเจ็ดเดือนแปดปีที่แล้วเนี่ยซื้อไปเยอะมาก เนี่ยเดี๋ยวไปดูเอาเองเนาะว่าซื้อ
อื้อฮือ
ซื้อซื้อกี่หุ้น เนาะซื้อ แต่แต่แต่รู้เนี่ยเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยเขาซื้อเนี่ย ซื้อตั้งแต่สิบสองบาทยันสิบหกบาทเนี่ยซื้อไปหมดเลย นะครับ แล้วเจอขาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยตกจากสิบหก สิบหกบาทตอนนี้เหลือ หกบาทเก้าห้าเหลือเจ็ดบาทเกินครึ่งนะ นี่คือกองทุนกองทุนระดับประเทศที่เพิ่ง
อืม
ระดมทุนได้นะ เขายังโดนครึ่งหนึ่งอ่ะ เนี่ยสมมติเฉลี่ยเนี่ยผมว่าก็ต้อง เฉลี่ยเก่งสุดก็สิบสี่อ่ะสิบสี่เนี่ยตรงนี้หุ้นโดนครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะครึ่งหนึ่งภายในไม่ถึงหกเดือนอ่ะ เยอะนะ ขนาดหุ้นแบบนี้ก็อ่าลองลองคำนวณให้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองกดให้นะว่า ว่าเขาซื้อไปกี่หุ้นนะพอดีผม พอดีผม เดี๋ยวผมกดดูให้ดูอ่ากองทุนวายุภักษ์หนึ่งซื้อไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านหุ้นเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านหุ้น
อื้อฮือ
โดนไปเจ็ดบาทนี้ก็พันหนึ่งพอดีถูกไหมคร่าวๆ
โอ้โฮ
นะ เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวโดนไปพันหนึ่งอ่ะ อ่าแล้วเดลต้า
อืม
เดลต้าเนี่ย ประกาศออกมาแล้วใช่ไหมครับว่าซื้อเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านหุ้น อ่าช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยให้เก่งที่สุดเลยนะขาเนี่ยเขามีคน ขาจากประมาณแปดสิบบาทขึ้นไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ย ขาเนี่ยเขาไล่อยู่แล้วล่ะ หน้าเปิดหน้าบุกเนี่ยซื้อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านหุ้นยังไงก็ซื้อซื้อแหลกอ่ะ แล้วพอเจอ
อืม
พอเจอผลประกอบการที่ผิดคาดออกมาปุ๊บทีเดียวเนี่ยตอนนี้เหลือหกสิบเก้าปิดโลด้วยนะวันนี้
อื้อฮือ
อ่ะให้ซื้อเก่งสุดเลยนะก็ต้อง หนึ่งร้อยสามสิบอ่ะ ผมให้แบบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านหุ้นให้ซื้อเก่งสุดแล้วละหนึ่งร้อยสามสิบตอนนี้ก็โดนไป หกสิบบาทหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านหุ้นหกสิบบาทนี่ก็ปาไปแปดเก้าพันล้านอ่ะ หูนี่กองทุนนะกองทุนใหญ่ๆนะที่เจอแบบนี้เจอสองตัวนี้ก็ปาไปเกือบหมื่นแล้วนะที่ ลอสอยู่อ่ะแล้วตัวอื่นอีกอ่ะ ถูกไหมครับตัวอื่นอีกหลายๆตัวที่จริงๆเราไม่ต้องพูดอ่ะว่าโดนไปเท่าไหร่อย่างอย่างตัวเนี้ยโดน อย่างตัวเนี้ยก็โดนเท่าไหร่ใช่ไหมสามผมว่าเฉลี่ยเขาอาจจะไม่ได้ซื้อไล่ซื้อเยอะนะแต่แต่ตอนเดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยก็เนี่ยซื้อขาเนี้ย สามสิบตรงยี่สิบแปดถึงสามสิบบาทตรงนี้ก็โดนไปนี่แหละแต่ตรงนี้เป็นขาแข็งแล้วเดี๋ยวผมเอามาอธิบายให้ฟังว่าเราต้องทำกันบ้านแล้วว่าเออปิโตรเคมีเนี่ยเป็นตัวที่หนึ่งเป็นกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะต้อง ทำกันบ้านแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันเริ่มแข็งกับตลาดแล้วอ่าอันนี้ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะ
อืมอืม
ก็อย่างนี้ก็จริงๆเนี่ยคือผมอยากยกตัวอย่างนี้ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย
อืม ๆ
พอเราเป็นนักลงทุนเนี่ยเรา เราเราเห็นคนอื่นเราเห็นคนอื่นเจ็บเนี่ยมันก็เป็นบทเรียน เอ่ออย่างหนึ่งที่ดีนะ เพราะว่าถ้าเห็นคนอื่นเจ็บเนี่ยแปลว่าเราก็ไม่ได้เจ็บหรือเราก็เจ็บน้อยนะ พอเราเห็นเจ็บเราเห็นคนอื่นเจ็บมันเป็นบทเรียนหนึ่งที่เราเห็นน่ะเราก็จะต้องเอามาจดจำเราไม่ต้องมาจดละจดบันทึกว่า เออเราเห็นคนอื่นที่เขาลงทุนแล้วพลาดเนี่ยเพราะอะไร อย่างผมเห็นนักลงทุน รุ่นเก่าอ่ะที่ลงทุน ใช้หูอ่ะใช้หูเล่นอ่าคือถ้าพูดภาษานักลงทุน
อืม
รายใหญ่คุยคุยกันเนี่ยก็คือใช้หูเล่นใช้หูเล่นแปลว่าอะไรก็คือ ฉันน่ะไม่ได้มอง
อืม
fundamental ฉันน่ะไม่ได้มอง technical ฉันไม่ได้เอาอะไรเป็น จุดยืนของฉันเลย แต่ฉันน่ะมีหน้าที่อย่างเดียวคือฉันน่ะ โทรไปฉันมีเบอร์โทรศัพท์ของรายใหญ่ทุกคนโทรไปถามคนนี้ เสี่ยคนนี้เล่นอะไร เฮียคนนี้เล่นอะไร คนนี้เล่นอะไร แล้วก็ เลือกคนที่ถูกอ่าถ้าเป็นสไตล์นักนักเรียนมปลายแล้วก็คือทำไมครับลอกเราก็ลอกการบ้าน เราก็ลอกข้อสอบคนที่เก่งถูกไหม เราก็จะได้คะแนนดีด้วย ถูกไหมถามว่ามันเป็นวิธีที่ดีไหมก็เป็นวิธีที่ดีนะก็คือเอาตัวรอดได้แต่ถึงจังหวะคับคับขันเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ มันก็เอาตัวรอดด้วยตัวเองไม่ได้ เอ่ออันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งเพราะผมเห็นคนหนึ่งเนี่ยที่เขาใช้หูเล่นเนี่ย
อืม
เขาเลเวอเรจตลอดเลยเช่นเขารู้ว่าเอ่อเสี่ยคนนี้เล่นหุ้นหุ้นเอ่อ X Y Z แล้วกันอ่ะ X Y Z ไม่ได้มีในกระดานอีกอ่ะ A B C แล้วกันเขาก็ไปซื้อ อ่าพอดีเขาไปซื้อเสร็จเขาก็ซื้อ A B C ด้วยเขายอมให้เขายอมให้เสี่ยคนนั้นซื้อไปก่อนนะแหละ A B C แล้วก็เล่นฉันก็เล่น A B C ด้วยแล้วฉันก็เลเวอเรจเลย ฉันก็ margin ด้วยอะไรอย่างเงี้ย จังหวะเสี่ยเขาขายก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือพอมันมีแรงขายก็โทรไปหาเสี่ยคนนั้นน่ะว่าขายไหมเสี่ยคนนั้นก็บอกว่า ฉันไม่ได้ขายแต่กองทุนอาจจะขายอะไรอย่างเงี้ยฉันก็อ่ะฉันก็ถือไว้เพราะว่าตาม
อืม
วันดีคืนดีคือเสี่ยไม่รับโทรศัพท์ แต่ขายจริงแต่เสี่ยไม่ได้รับโทรศัพท์คนนี้ก็ พลาดไงเพราะว่าไม่รับโทรศัพท์ว่าคิดว่าเสี่ยไม่ได้ขายสุดท้ายหุ้นก็ตกตรงๆมาจน trigger เอ่อตัว margin ใช่ไหมมันก็มันก็ มันก็มันก็ฟลอร์ได้ใช่ไหมเออ หุ้นตัวนั้นเนี่ยผมเคย
อืม
อย่าง เป็นหุ้นในอดีตแล้วอย่างหุ้น ไม่รู้มีอยู่ป่ะนะเดี๋ยวก่อนนะจะมีอยู่ไหมเนี่ย เออเขาเอาออกจากเขาเอาออกจากกระดานไปแล้วอ่าหุ้นตัวนี้ไม่รู้ว่าออกจากระยะ อ่ะหุ้นตัวเนี้ย สมัยก่อนเขา
อืม
คนเล่นหุ้นมานานๆ
อืมอืม
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักนะหุ้นตัวเนี้ย ไอ อี ซี นะ คือ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเนี่ย ไอ อี ซี เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเล่นกันนะเมื่อก่อนหุ้น
อื้อฮือ
จากประมาณ ห้าตังค์ จริงๆมันก็ไม่ห้าตังค์หรอกมันอันนี้มันคือมันลดมันลดพามาเมื่อก่อนห้าสิบตังค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นกันไปถึงสี่บาทห้าสิบอ่า คนที่เป็นเจ้ามือตัวนี้เนี่ยก็คือ เสียหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะอ่า ไม่อยากไปพูดชื่อเขาเลยเนาะ
อืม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 
เออเสียหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะอ่าเพราะคุณอีกก็คุณอีกเพิ่งไปสัมภาษณ์พี่นิพนธ์มาใช่ไหม ก็แต่พี่นิพนธ์เขาก็ไม่ได้พูดชื่อนะแต่ผมก็เนี่ยพยายาม
ใช่ใช่
เนี่ยอ่ะเนี่ยเสียหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ย คุณก็ไปคุณบวกกันเอาเองแล้วกันว่าเป็นเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยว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 ผมเอามุมเบอร์ออกก่อนอ่ะเนี่ยเขาก็เล่นกันใช่ไหมอ่ะเห็นไหมเวลามันลงเนี่ยก็ฟอร์อย่างเงี้ยเห็นไหมอ่ะเล่นใหม่อ่ะเล่นใหม่อีกก็ฟอร์อีกใช่ไหมเอออ่าสมัยก่อนก็เป็นประมาณเนี้ยเออสมัยเนี้ยเมื่อก่อนนะก็หุ้นตัวเนี้ย หรือเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมีบริส ยังยังอยู่ไหมนะอ่ะอย่างเงี้ย หุ้นโบราณนะสมัยเนี่ยหุ้นโบราณบิสเทลเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขึ้นไป เนี่ยไล่กันขึ้นไปจากยี่สิบห้าตังค์ขึ้นไปจนถึง บาทหนึ่ง แล้วดูเวลามันลงดิมันลงแบบ มันลงสองเดือนน่ะแป๊บเดียวกลับมาเนี่ยเหลือสามตังค์อะไรอย่างเงี้ย หุ้นแบบเนี้ยมันคือหุ้นที่มัน มาจิ้นสมัยก่อนอะเออ เมื่อก่อนมีไลท์ ไอ อี ซี บิสเทลอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหุ้นสมัยยี่สิบกว่าปีก่อนแล้วเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักแล้วครับเออสมัยก่อนนะเมื่อก่อนจะมี อาร์ อาร์ ฟ้าใสใช่ไหมมี อะไรอะ บี บี ซี ใช่ไหมครับอ่ารุ่นอย่างนั้นนะคือเราก็ต้อง เก็บประสบการณ์อะว่า เขาทำกันยังไงแล้วสุดท้ายเนี่ยเราเป็นเหยื่อเขาหรือเปล่า แล้วผมก็เห็นนักลงทุนที่รายใหญ่ ที่ใช้หูเล่นอ่ะก็เล่นตามเสียหนึ่งบวกหนึ่งอย่างเงี้ย สุดท้ายก็พังกันทุกคนเพราะว่ามันไม่มีพื้นฐานที่แท้จริงไง
อืม
อ่าก็ประมาณนั้น ก็ก็เล่าสู่กันมันก็เป็น
อืม
นิทานโบราณเนอะยี่สิบปีแล้วคนก็ผมก็เข้ามาตลาดตอนนั้นนะผมก็ไม่ได้
ครับ อ่า นานละ
ผมก็เห็นน่ะเห็นเห็นแต่ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้เข้าร่วมโชคดีที่ไม่ได้เข้าร่วมเพราะว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินไปเข้าร่วมกับเขาตอนนั้นอืม